ครับตอนนี้ก็ลุงน้อยก็ได้มาเจอ เอฟ ซี จากแถว มหาโพมหาโพธิ์นะครับนี่ครับกำลังเลี้ยงปลากระชังเลย นะครับอันนี้นะครับก็ สุดยอดมากการเลี้ยงปลากระชังนะครับ ของ
ตอนแรกเลี้ยงปลากระชังไปเห็นลุงน้อยมาผมว่าจะซื้อเรือตกปลาแบบลุงน้อยแล้ว
วัย นั่นนั่นจะแย่งอาชีพแล้ว
<laughs> น่าจะสนุกดีครับผม
จะแย่ น่าจะแย่งอาชีพแล้ว
เอาวิดีโอไหม
ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ถ่ายรูปไว้เป็น
น่าจะแย่งอาชีพแล้วนะครับเอฟ
ไว้เป็น เอฟซี นี่
ซี เรา เอฟ ซี ลุงน้อยนะครับเดี๋ยวเราตอนเช้าเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาอะไรเนาะเดี๋ยวเราได้มาดูกันนะใหญ่ๆครับตัวยอด
สุดยอดครับเฮงเฮงครับลุงน้อย
นี่ เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชม ก็อีกหน่อยก็ต้องเปิดช่องจะทำอะไรเอ่ยน่าจะทำเป็นครัวนะครับ ตอนนี้
เป็นครัวปลาทับทิมไปเลยนะลุงน้อยเนาะ
เด็กครัวพาทับทิมไปเลยนะมาชิมได้ มีเมนูหลายๆอย่างแต่ตอนนี้กำลังจะเริ่มสร้างนะครับกระชังใหม่ๆเลย
นู่นยาวจะนู่นเลย
ยาวเลยโหหลายลูกนะครับลงทุนก็ประมาณเป็นล้านนะ
ทักมาเลย
ครับ
จะเอาปลาอะไรทักมา
อ่านี่
ไซส์ไหน
ใช่ครัวครัวบ้านแคนครัวบ้านแคน
อ่าแค่ตรงนู้น
ครัวบ้านแคนตรงนั้นนะนะ
ครับผม
ถ้าถ้าไม่มีปลาทับทิมมาทางนี้นี่เขามีขายด้วยนะไม่ต้องไปหาไกลเลย นะครับสำหรับครัวบ้านแคน
ใกล้ๆ
นะครับ
กันเอง
กันเองอ่าแล้วก็ ครัวลับแลมีปลาทับทิมป่ะล่ะทำไมมีสั่งเขาได้เลยเนี่ยบอกลุงน้อยเลยเขาไปให้
แล้วก็วันนี้เลยวันนี้สั่งลุงน้อยเลยถ้าได้ใหญ่ๆบอกเลยนะ
ท่านนะ
หากินไม่เป็น
เนี่ยนั่นปลาอะไร
ครับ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 
เหยื่อลุง <coughs> เหยื่อลุงน้อย
เอาละ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับท่านผู้ชม ได้หนึ่งตัว ของวันลบ นู่น ตัวแล้วตัวแรก ตัวแรกเดี๋ยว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  ขอขอถ่ายจะจะหน่อยดิ อยู่ไหนก็ไม่รู้ ดึงไปโน่นเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหม เห็นตัวไหม เห็นตัวไหมครับท่านผู้ชม ตัวขาว ตัวขาว มันกระชากลงน้อยไปแล้ว ตัวขาว บักโอ้ผิดครับครับท่านผู้ชมผิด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 กระชากผิดนะครับ ทีที่หนึ่งลุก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  ถูกแล้วครับในดินนะครับดินนะครับเป็นไงครับ แจ๋วครับตัวละประมาณประมาณประมาณสี่ถึงห้าโลนะครับประมาณนั้น ของวันลบนะครับของลุงน้อยยังไม่เจอเลยวันนี้แห่สละมัง ลุงน้อย นะ อย่างนี้มันต้องตัดนะครับดูนะครับ ตัวสวยๆนะครับ นี่นะครับ ตัวแรก ตัวแรกตัวแรก ห้าโลนะครับ ประมาณห้าโลเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ของวันลบ ลุงน้อยยังไม่เจอหน้าเลยสักตัวเลย สงสัยเบ็ดจะหายหลายคันอยู่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูใหม่นะครับ วันนี้นะ นะครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับของวันลบครับ แจ๋วนะครับอันนี้ตัวนี้ตัวนี้สวยนะครับ สวยสวย สวยมาก เห็นหนวดดักดักดักที่เสานะครับท่านผู้ชม ที่เสาที่เสา ที่เสา มาอุ้ย ได้แล้วครับ ตัวนี้ไซส์ดูครับดูไซส์ ประมาณห้าครับ
ไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกันนะครับปลาขาวมันหนีจากข้างบนมานี่หมดเลย ลุงน้อยยังไม่ได้ซากตัวเลย โอ้ตัวสวยครับ สวยสวย สวยนะครับตัวกำลังสวยๆทั้งนั้นเลย ตัดอีกแล้วนะครับ
เอาไว้ทำไม เอ้ยกัดมือผม
กัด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  นั่นตัดอีกแล้วครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตัวที่สองของวันลบ วันนี้เขาจะทำสถิติวันนั้นเมื่อวานเขาแพ้ลุงน้อยวันนี้เขาชนะแน่นอนตามไม่ทันแล้ว เขาได้สองแต้มแล้วปลาขาวลุงน้อยยังไม่ได้ซักแต้มเลย นะครับวันนี้ ปลาขาว อันนี้ก็วัน วันที่สองเราก็มาลงที่ ท้ายๆตรงนี้ท้ายๆ ท้ายๆขัวบ้านแคนเนาะ น่าจะใช่เนาะขัวบ้านแคนวันแรกเราไปลงคลองหนุมานมา ใช่ไหมล่ะ ของหนุมานก็กินดีนะครับอันนี้คล้ายขัวบ้านแคนอยู่ นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ดูต่อไปยังอยู่อีกประมาณ เยอะครับ นี่ของลุงน้อยตัวแรกเลย นี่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 เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ตัวแรกเลยครับนั่นนั่นนั่นดึงครับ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 ท่านผู้ชม ลุงน้อยนะครับตัวแรกตัวแรกตัวแรก ไซส์มาราธอน
ไซส์อะไรวะไซส์มาราธอนโอ้ใหญ่ว่ะ
ใหญ่ไหม
ปลดเชือกออก
กดเราอะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดตัวนี้ไหม โอ้พันกันมั่วหมดเอา นู่นนะครับดูครับโอ้โหดึงเรือเรือลบวิ่งจูดจูดจูด จูดคนท้ายไม่ทวนครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม บึ้มเป็นไงครับท่านผู้ชมน้ำบานน้ำบานน้ำบานเลยครับผิดครับผิดครับท่านผู้ชม ผิดครับ ผิดครับผิดครับ ผิดครับผิดครับ ใจเย็นครับ นี่การดึงต้องใจเย็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ จับติดแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับดิ้นแล้วครับดุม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 ไซส์แปดนะครับท่านผู้ชมดีกว่าของวันลบหน่อย
แม่งตัวเดียวแจวกูทันเลยว่ะ
แจวทันเลยนะครับเป็นไง บอกแล้วของลุงน้อย
มันออกจากกอไผ่ผมมาตีเนี่ย
ว้าเห็นไหมครับของน้อยครับเห็นไหมครับโอ้โห สวยครับสวยครับท่านผู้ชมมาบเข้าไป นี่นะครับไซส์สิบไหม
ไปสิบ มีสิบ
มีสิบคือบวก สิบบวกท่านผู้ชมสิบบวกโอ้โหแจ๋วโอ้โห ชัดๆเลยครับ นี่นะครับสิบบวกสิบบวกนี่ลุงน้อยนะครับ นี่ลุงน้อยนะครับ บอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้แข่งตัวคงจะไม่เอานะครับลุงน้อยไม่สู้นะครับแต่แข่งน้ำหนักดีนะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวเราก็ดูอัดต่อไปนะครับเพิ่งได้ตัวเดียวครับ ครับก็ ลุงน้อยก็ได้ตัวแหละ วันลบไม่เห็นปลาลุงน้อย เดี๋ยวให้ดูนะครับท่านผู้ชม กินที่หาด นี่ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ <laughs> กินที่หาดครับ กินที่หาดเลย อ่าวันลบไม่เห็น ลุงน้อยได้ กินที่หาด ปักไว้คันเดียวนะครับ ปักไว้คันเดียว กินที่หาดเลย ปลาขาวมันอยู่หาดครับ มากินตรงนี้เลย ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว นะครับมันลบไม่เห็นนะครับ มันวิ่งเรือเลยไป มันไม่เห็นปลาลุงน้อยฮ่าฮ่า วันนี้ก็ได้สองแต้มนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา ไปไหนต่อ นั่นดังขึ้นดังกรบ นี่นะครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด จะหนีกูหรือ รักกูไม่ได้หรอก เด็ดช็อตเด็ด
โดว่าไม่บุ้งบุ๋งอ่ะ ฮะ
ช็อตเด็ด นี่ เอ้ยเสียบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังไปนิด เออ ขอดูนะครับ
โอ้ยโด
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับนู่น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 ขึ้นไผ่แล้วครับขึ้นไผ่แล้วครับ ขึ้นไผ่ ขึ้นไผ่นะครับดูนะครับ ไซส์กิโลครับโอ้โหสามโลขึ้นนะครับ ชะโดชะโด ชะโด ชะโดนะครับ ดูนะครับชะโดนะครับ
นู่นข้าวผมนู่น
เนี่ย ไหน ดูนะครับชะโดนะครับ เอายัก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  ชะโด
ตักเบ็ดทิ้งเลย
ช็อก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  ชะ ชะโดนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับจะยกขึ้นนะครับ ชะโดตัวขาวๆขึ้นเรือลุงน้อยมาแล้ว โอ้โห ไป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  นี่ครับก็รถรถ รถเราตอนนี้ ก็ ติดเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม รถ เขากลับมาจากเทศกาลนะครับเห็นไหมครับ ลุงน้อยก็ได้กลับมาเวลา ประมาณหกโมงกว่า นะครับตอนนี้ก็จะไปขาย ปลาให้ เยมาลัยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงนครสวรรค์แล้ว นะครับ ก็วิ่งมาระยะทางก็ประมาณ หลายหลายโลอยู่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมรถมาก
น่า
ติดยาวมาก สายโน้นว่างเป้าเลยสายนี้ติดบานเลย นะครับ
เป็นกิโลแล้วบ้าง
เป็นกิโลกิโลเลย น่าจะเป็นกิโลนะ ดูรถดูรถ รถยาวมากเลย รถยาวเยอะเลย นะครับ ก็วันนี้เราก็ได้มาหาปลา เทศกาล นะ วันสงกรานต์นะครับวันนี้ว่าวันสุดท้ายของปีเราก็ได้มาหาปลาค้าวกัน ที่ปราจีนบุรีนะครับท่านผู้ชม หืม ห้ามบอก เราบอกไปแล้ว
นู่น กระบิน
ก็ นะครับตอนนี้รถรถติดมากเลยครับเห็นไหมครับ รถติดค่อนข้างเยอะเลย ติดมากๆเลย ยาวเหยียดเลย เราจะไปร้านเนี่ยปลาไหลกันครับ ก็สรุป เราก็มาขายเหลือสิบตัว นะครับสิบตัวก็ ไซส์ สิบตัวเมื่อกี้กิโล กิโล
แปดสิบสองโลแปด
แปดสิบสองโล จะตกตัวละแปดโล นะครับถัวเฉลี่ย มาถึงบ้านเหลือไม่ถึงร้อยโลนี่ครับร้าน แม่มะไรปลาสดนครสวรรค์ <laughs> ฮะแถวนครสวรรค์ก็จะมาซื้อปลาสดก็มาได้เลยนะครับที่ร้านมาไรปลาสดนะครับแถวนี้ นะครับมีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลากรายทอดมันอะไรเนี่ยเยอะ มาที่ร้านได้เลยราคาเป็นกันเองนะครับนี่ขนาดกระปัดถึงสองทุ่ม ตีจากปราจีนมาเลยนะ นะครับก็ตีจากปราจีนมาเลยมาที่ร้านอย่างเดียว นานๆจะมาที ถ้าไม่สั่งก็คงไม่ไหว <laughs> ครับ ก็สรุปว่า เราได้เหลือประมาณแปดสิบกว่าโลนะครับ สำหรับ คืนแรกนะครับ แปดสิบกว่าโล สิบห้าสิบเอ็ด ก็ประมาณร้อยโลนะครับ ก็โอเคนะครับ เอาไว้สงกรานต์แล้วชมต่อไป ชมกันต่อนะครับจะไปไหนเดี๋ยว ลุงน้อยบอก